สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้วันหยุดของเนิร์สจะมารีวิว บุฟเฟ่อาหารทะเลใจกลางสยามค่ะ วันนี้เราจะพามาที่ห้องอาหาร TheSquare ค่ะ ห้องอาหาร TheSquare อยู่ใจกลางสยามที่โรงแรม Novotel Siam Square ค่ะ เข้ามาด้านในเราก็จะพบกับซุ้มก๋วยเตี๋ยว อาหารว่าง ติ่มซำค่ะ แล้วก็มาโซนขนมปังและของหวานต่างๆ ของหวานที่นี่ขึ้นชื่อมากเลยนะคะ และที่เรากำลังเห็นอยู่นี่ก็คือ ฟองดูผลไม้ค่ะ แล้วก็ มัชเมลโล่ และก็ขนมปังพุดดิ้งต่างๆมากมาย อร่อยมากๆเลยนะขอบอก ขนมเค้ก ที่นี่เขาทำกันสุดฝีมือเลยค่ะ และก็ช็อกโกแลต ทาร์ตต่างๆมีให้เลือกมากมาย หอมนุ่มหวานอร่อยค่ะ เราก็สามารถเลือกชิมกันได้ อยากจะกินอะไรก็กินได้เลยนะคะ อันนี้เป็นโซนของหวานที่เราพาชมก่อน ตอนนี้เรามาถึง เป็นคนแรกๆนะคะ ก็เราเริ่มตั้งแต่ 5:30 อันนี้เรามาถึงก่อน แล้วก็จะมาดูเดินสำรวจก่อนนะคะ ในโซนของก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวทะเลนะคะ สามารถใส่เครื่องได้ตามที่เราอยากจะใส่เลย บอกเชฟได้ค่ะ เอาละ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชมข้างในนะคะ สไตล์การตกแต่งที่นี่ก็ค่อนข้างจะร่วมสมัย เป็นแบบกรุงเทพกรุงเทพเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นเป็ดย่างค่ะ โซนอาหารทางด้านนี้ก็จะเป็นอาหารปรุงสุกไปแล้วนะคะ มีหลายอย่าง ใครเลือกชิมอะไรก็สามารถเปิดดูที่รายอาหารทางด้านนี้ได้เลย และโซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหารสดนะคะ ก็สั่งเชฟได้ มาถึงทางด้านนี้เป็นกุ้งปรุงสุกแล้วค่ะ ใครที่ไม่อยากรอก็มาตักตรงนี้ทานได้นะคะ อันนี้เป็นกุ้งทอดกรอบค่ะ มาทางนี้ ถัดมาเรื่อยๆก็จะเป็นนี่เลย หอยนางรมสดใหม่พร้อมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่ถือว่าเด็ดมากเลยนะ อร่อยทั้งสีเขียวและก็สีส้มเลย อันนี้เป็นโซนไอติมค่ะ แล้วก็แซลมอน ซาซิมิ ซูชิ ใครชอบกินแบบไหนก็เลือกได้เลยตามใจชอบนะคะ เน้นเครื่องเน้นๆไปทางด้านโน้นดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นลายของอาหารทะเล กุ้งแม่น้ำเผาค่ะ สามารถหยิบใบที่โต๊ะแล้วก็มาหย่อนไว้ตรงนี้ได้เลย มีทั้งปลาหมึก ไข่ปลาหมึก เห็นแล้วก็แซ่บเวอร์ น้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่เขาดีงามจริงๆ มาในส่วนของโซนอาหารไทยนะคะ อาหารไทยก็จะมีนี่เลย ยำแซลมอนปลาร้า แซ่บมากจริงๆ ขนมจีน เป็นน้ำยาก็แล้วแต่วันนั้นนะคะ ว่าเขาจะทำน้ำยาอะไร แล้วก็ผลไม้ต่างๆ แล้วก็ ในส่วนของผักสลัดค่ะ สำหรับผู้ที่จะมาทานที่นี่นะคะ ก็บุฟเฟ่เรามาทานบุฟเฟ่มื้อเย็นดินเนอร์วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ 5 โมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ จนกว่าห้องอาหารจะปิด แล้วก็ หลังจากนั้นวันธรรมดาพฤหัสศุกร์ก็อ่านตามคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ระหว่างนี้เรารีวิวอาหารเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เริ่มต้นรอเวลาครบ 5 โมงครึ่งแล้วก็จะไปเริ่ม ตักอาหารกันดีกว่านะคะ และมาถึงแล้วอันนี้เป็นเมนูพิเศษนะคะ ก็คือกุ้งลายเสือ ปิ้งเตาถ่านนะคะ ย่างเตาถ่านมาเสิร์ฟถึงโต๊ะเลย อันนี้ก็จะเป็นเชฟมาเสิร์ฟที่โต๊ะของเราค่ะ รอชิมได้เลย นี่ <laughs> อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเชฟเท่าไหร่นะคะ
ไม่เห็นเชฟเลยค่ะ คุณ
และนี่คือ สิ่งที่เราไม่ควรพลาดอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือทะเลภูเขาไฟค่ะ ทางเชฟก็จะเอาภูเขาไฟมาที่โต๊ะเราเสิร์ฟให้ที่โต๊ะเราเลยนะคะ นี่ดูวิธีขั้นตอนการทำ ไฟมาแล้ว ข้างในก็จะเป็นเหล่า อาหารทะเลทั้งหลายนะคะ กุ้งหอยปูปลา ก็เสิร์ฟมาพร้อมกับภูเขาไฟตอนนี้ สามารถถ่ายรูปอัพสตอรี่ IG ได้เลยนะคะ นี่ก็มีเป็นทะเลเดือดภูเขาไฟผุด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 อยู่นะคะ ภายในก็จะเป็น อย่างที่บอกนี่ปลาหมึกแล้วก็หอยแล้วก็กุ้งค่ะ ไฟลุกท่วมอย่างนี้เลย ต้องใช้เวลาด้วยความรวดเร็วนะคะ กดกล้องแชะภาพให้ทันเลย ลืมบอกไปว่า 1 โต๊ะได้ 1 ถาดนะคะ
Top นี่ก็ท็อปด้วยหมึกย่าง
มาอันนี้
แป้ง นี่เห็นอะไรนี่ไข่ออนเซนไข่ออนเซน
เป็นเฮียของเรานะคะ เฮียเล็กวันนี้มารีวิวก๋วยเตี๋ยวที่เราบอกกัน
และนี่หมูกรอบ เจ๊โอเห็นเจ๊โอจะร้องไห้อะ
ที่นี่ใส่เครื่องได้มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
ทำไมมันดูดี
ปลาหมึก
และนี่ก็คือ
กุ้งกรอบ หมูกรอบแล้วแต่เราเลือกทานได้เลยค่ะ
ตั้งแต่เล็กต้มยำซีฟู้ดทะเลรวมไข่ออนเซนและ
แล้วก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะอันนี้คือกุ้งกรอบ
กรอบ เอ โนโวเทลซีฟู้ดนะครับ
กรอบ ฝุดๆเลย อันนี้เราก็ ได้แชะภาพไม่ทันนะคะ ก็มาแชะกันใหม่ อันนี้ก็คือเป็นโซนโดยรวมนะคะ ใครว่างๆก็มาชิมกันได้ที่ Novotel Siam Square ค่ะ